นะ ทักษิณก็เหมือนกวางน้อยฮะที่กำลังโดนงูเหลือมรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้งูตัวดังกล่าวเนี่ย อ้าปากกว้าง และกำลังเริ่มกลืนเจ้ากวางน้อยตัวนี้อย่างช้าๆใจเย็น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับทักษิณ ซึ่งจู่ๆอันวาอิบราฮิมนะครับก็ไปตั้งทักษิณเป็น ที่ปรึกษาของประธานอาเซียนซึ่งก็มีคนตกตะลึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาไปตั้งทำไม ทักษิณกำลังเดินเกมอะไรอยู่และผล ของมันจะออกมาเป็นอย่างไร
เพราะว่า เวลาก็เหลืออีกไม่นานละเจ็ดสิบห้าแล้ว แล้วก็จะเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทยด้วยว่า ผมหายไปสิบเจ็ดปีนะยังไงจะเอาไปขอคืนสิบเจ็ดปีมาด้วย แล้วสองวันก่อนมีการเอาพรกเข้า ปรากฏว่า มีพรรคร่วมบางพรรคหลบป่วย อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องสุพรรณเดียวอะ ถ้าอยู่ด้วยกันต้องด้วยกันสินะเวลาไม่อยากอยู่ต้องบอกกันให้ชัดเจน เราเป็นคนพูดรู้เรื่อง ใช่ไหมห้ามหนี ต่อไปใครหนีก็บอกว่าถ้าหนีก็เอาส่งไปลาออกมาด้วย ง่ายดี ผมผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบอะ ตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกัน ในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมกันคุณแถลงนโยบายเสร็จพวกคุณยกมือเห็นด้วย พอได้เก้าอี้รัฐมนตรีแล้วเสร็จแล้วค่อยๆหลบมือออกนี่คือสิ่งที่ถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องตรงไปตรงมา ผิดคือผิดถูกคือถูก ไม่ใช่ไปยอมสิ่งในสิ่งที่ไร้สาระ นะครับ บางคนถึงเวลาก็ต้องให้ไปหยอดเหรียญ ไม่หยอดเหรียญเครื่องมือเครื่องมือมันรวน มันพอได้แล้วอ่ะ ที่ปัญหาคือมันยี ร้องไปร้องมาเนี่ย ทำให้ความไม่เชื่อมั่นประเทศไทยสูง คนก็มองว่ารัฐบาลจะไปแล้ว โดนร้องอีกแล้วตอน
The uh, seventh annual consultation is uh, timely, of course, taking stock of the excellent bilateral relations, following through our Uh, excellent uh, relationship with uh, former Prime Minister Thaksin Shinawatra, who ha- I have um, agreed to uh, appoint as uh, my personal advisor, as chairman of ASEAN, uh, with a team of members from ASEAN countries, an informal setup. And thank you for agreeing to this, because uh, we need um, the benefit of experience of such statesmen. And um, secondly, of course, to uh, state that um, the continued uh, bilateral relations from the time we were working well with the former Prime Minister Srettha, uh, even uh, exchanges here in Bangkok, in Phuket, in uh, Bukit Kayu Hitam, in Rantau Panjang, which is uh, spectacular in terms of our record of uh, bilateral relations, uh, which has not happened before.
ทันทีที่ได้เห็นอาการเกลี้ยกล่อมของคุณทักษิณนะครับต่อบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรค ทำให้เห็นภาพชัดว่าการเมืองตกอยู่ในอาการที่เรียกว่าร้าวนะครับจนรวนและก็ อยู่ในภาวะที่ร่อแร่จนอาจจะถึงขั้น ยุบสภาหนีความแตกแยกใหญ่ ภายในปีหน้าหรือเปล่านะครับเพราะเห็นภาพชัดว่า เรื่องใหญ่ๆในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยน่าจะผลักดันกันยากแล้วเว้นแต่เรื่องที่ได้ทำมาแล้วทำไปบ้างแล้วก็ทำต่อให้มันจบเลี้ยงไข้กันไปหรือเปล่านะครับเพราะว่า สภาพที่มันเกิดในขณะนี้ดูเหมือนรัฐบาลอาจจะไม่มีเอกภาพพอที่จะทำให้เกิด นโยบายใหญ่ๆพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินจนทำให้ประเทศมีความหวังได้นะครับเพราะว่า คุณทักษิณก็คงลืมไปว่าการเมืองในขณะนี้เนี่ยอำนาจไม่อยู่ในมือคุณทักษิณทั้งหมดเหมือนในยุคที่ตัวเองเรืองอำนาจนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นพรรค รัฐบาลเสียงข้างมากพรรคเดียว นะครับในยุคหนึ่งก็เคยมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับพรรคร่วมเพราะพรรคร่วมไม่ได้มีอำนาจอะไรนะครับในขณะนั้นรวมทั้งเรื่องของการถ่วงดุลตรวจสอบในยุคนั้นก็เป็นเป็ดง่อยทั้งในและนอกสภาในยุคนี้ก็เช่นกันคุณทักษิณเพิ่งกลับมาเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มีบารมีพอจะไปครอบงำองค์กรอิสระได้ทุกองค์กร ฉะนั้นอะไรก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจจากนี้ไปจึงเป็นคำถามใหญ่แหละว่าจะมีการ ชิงยุบสภา เพื่อแก้เกมความแตกร้าวในรัฐบาล นะครับใช้จังหวะที่ได้เปรียบเลือกตั้งใหม่หรือเปล่าเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับพูดง่ายๆคือว่าในขณะนี้อาการของรัฐบาล ก็เลี้ยงไข้กันไปแค่นั้นแหละนะครับ
สำนักข่าวรอยเตอร์ได้มีการประเมินเรื่องนี้ว่า นะครับในเชิงงานวิเคราะห์นะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทักษิณก็ถูกฮุนเซน ทำการแต่งตั้ง เป็นที่ปรึกษาของฮุนเซน ไม่นานนะฝ่ายค้านก็โจมตีฮุนเซนอย่างหนัก ต่อมา ทักษิณก็ประกาศลาออก จากการเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ในสมัยฮุนเซนนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น และกำลังหลบหนี คดีทุจริตคอร์รัปชัน นะฮะอยู่ซึ่งสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ประเมิน ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทักษิณกับคราวนี้อันวา นะฮะไปตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษา ของประธานอาเซียน ในขณะที่ทักษิณนั้น เพิ่งพ้นโทษในคดีทุจริตคอร์รัปชันนะครับที่ได้รับการ พระราชทานอภัยโทษลดโทษนะพระราชทานอภัยลดโทษต่อมาตอนนี้ก็มีการ ยื่นเอาผิดกับทักษิณแล้วก็ข้าราชการนะฮะอีกอย่างน้อยสิบสองคนรัฐมนตรีอีกหนึ่งคนซึ่งก็จะมีการชุมนุมประท้วง ต่อต้าน นะฮะเกิดขึ้นแล้วก็ไปทวงว่าจะต้องมีการเอาผิดทักษิณ กับทวีสอดส่องด้วย นะฮะสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ประเมินว่าโอกาส ที่ทักษิณจะต้องลาออกนะครับแล้วก็จะถูกกดดันจากอาเซียนมีความเป็นไปได้สูง ในเชิงงานสังเคราะห์นะต้องเข้าใจนะ ว่าสิ่งที่เขาทำมันคืออะไรสิ่งเหล่านี้เรียกว่า กลยุทธ์โลกล้อมประเทศ ก่อนหน้านั้นทักษิณทำอะไร นะครับทักษิณได้ไปขอไปจ้างให้สำนักข่าวต่างประเทศมาสัมภาษณ์ตัวเองทำสปีด นะครับในช่วงก่อนที่จะเกิดการรัฐประหาร พอกระแสข่าวการรัฐประหารเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนื่องไปเรื่อย เขาก็เลย ไปขอให้อันวาอิบราฮิมตั้งเขาเป็นที่ปรึกษาของอาเซียน ทำไมต้องตั้งเป็นที่ปรึกษาอาเซียน เพราะถ้าเกิดการรัฐประหารขึ้นมาเนี่ยในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงจะขอให้อาเซียนไม่ยอมรับ การรัฐประหารเหมือนกระทำกับรัฐบาลของพม่าซึ่งจะเป็นการ ให้ sanction หรือการต่อต้านหรือการคว่ำบาตรประเทศไทยซึ่งประชาชนภายในประเทศจะได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดและหวังว่าจะเกิดการลุกฮือเหมือนในประเทศพม่าเหมือนในชนกลุ่มน้อย ต่อสู้รัฐบาลนั่นหมายความว่าพม่าจึงกลายเป็นประเทศที่มีสงครามและมีชนกลุ่มน้อยตราบจนถึงปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่เขากำลังทำตอนนี้ เขารักประชาชนคนไทยมาก นะครับเขาทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไม่ถูกรัฐประหารเพราะกระแสข่าวรัฐประหารค่อนข้างจะหนาหู หลังจากที่ยงยุทธ นะครับคนของเพื่อไทยเจ้าเดิมที่ทำเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย ไปยื่นในตอนแรกจะมีการแก้ไขพรบกลาโหม ให้อุ๊งอิ๊งมีอำนาจสูงสุด นะครับในการแต่งตั้ง ปลด ระดับนายพลระดับผบ.เหล่าทัพทั้งหมด ในประเทศไทย นะครับสิ่งที่เขาทำตอนนี้ เพราะเขากลัวการรัฐประหารนะ การทำแบบนี้ก็หวังว่าจะเป็นการต่อต้านการรัฐประหารใช้หลัก โลกล้อมประเทศ แต่อย่างไรก็ตาม นะฮะหุ้นส่วนเย็นๆนะ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นะครับตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรียบร้อยนะฮะโดยให้คณะกรรมการทั้งหกคน นะมีมติชัดเจน ที่จะมีการเอาผิด ในเรื่องนี้และตั้งตัวเองเป็นกรรมการทั้งหมดด้วยนะครับไม่ตั้งกรรมการย่อยออกมาอีกนะ แล้วก็อยู่ในกระบวนการเพราะคดีนี้มันตั้งแต่ปีที่แล้วสิงหาปี สองพันห้าร้อยสิบหก ข้ามมาจะปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะจะหมดปีอยู่แล้วเนี่ย นะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วมันปีกว่าๆแล้วนะฮะคดีนี้ ส่งผลทำให้นะครับคดีนี้เนี่ย นะมันน่าจะจบไว นะครับถ้า มีการชี้มูลความผิด นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังเหลืออีกสองคนฮะคือทักษิณกับทวีสอดส่องกลุ่มคปท.ก็ไปยื่น นะครับให้เร่งมีการดำเนินคดีกับทั้งสองคนด้วยเพราะร้องไปแล้ว นะครับถ้ามีการเอาผิดขึ้นมาสิ่งที่ทักษิณถูกตั้งขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาอาเซียนงานนี้มีโอกาสที่จะเจ๊งบง นะยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งยาวยิ่งน่ากลัวสถานการณ์ของทักษิณตอนนี้ฟาดงัวฟาดงา นะฮะก็จะไปโผล่ขอให้คนไม่พูดอีก นัดเจรจานะฮัตสปีดอีกจะพูดเรื่องการบริหารประเทศโน่นนี่นั่น เหมือนกับคนที่ ฟาดงวงฟาดงาเหมือนช้างนะครับและเปรียบเหมือนหนู ที่กำลังติดจัน หนีไม่ออกว่าจะไปทางไหนรู้ว่าตายแน่วิ่งวนอยู่ใน กรงชนกรงป้งปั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 ง ตลอดเวลา นะครับในขณะที่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วนะ ทักษิณก็เหมือนกวางน้อยที่กำลังโดนงูเหลือมรัดแน่น ขึ้นเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้งูตัวดังกล่าวเนี่ย อ้าปากกว้าง และกำลังเริ่มกลืนเจ้ากวางน้อยตัวนี้อย่างช้าๆใจเย็นๆนะครับการเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบายในกลมีลวง ในลวงกลายเป็นอุบายและในอุบายกลายเป็นจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงโบกสะบัด ย เดียวดายเสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน